นี่ถ้าไม่มีเฝือกฉันจะสอนพวกนายเต้นให้ดู
บ้าเอ้ย นั่งคันนี้ไปไม่ได้แน่ฉัน
ทำไมอ่ะ
เออเฟรดคิงไม่ปลื้มรถกิ๊กก๊อกแน่ๆเลย โอ้
อืม
โอ้ขวดนั้นได้มาตอนฉันจบ เอ็ม ไอ ที นะ
อือหือ
บ้าเอ้ยอุตส่าห์จะเก็บไว้เพื่อโอกาสพิเศษนะ
งานคนนี้งานละพิเศษเพราะฉันไม่เคยมาไวขนาดนี้เลยไง
เฮ้ยฟังนะนายทำใจได้แน่
เฮ้ย ฉันโดนไล่ออกเว้ยโอเค ไล่ออก ฉันไม่เคยได้แรดทั้งวัน ได้ดื่มทั้งคืนเหมือนเด็กมหาลัยแบบพวกนาย วันนี้ฉันขอมั่งละ เลี้ยวขวาตรงไฟนี้หน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
เลี้ยวขวาดิ
ฮะ
ขอโทษที
เฮ้ย